ค่ะน้องไอซ์ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ช่วงเดือนที่ผ่านมาอาจจะยังไม่แรงนะ
จ้ะ
แต่มันเริ่มมานิดๆช่วงเดือนเนี้ยกับเดือนหน้าเนี่ยระวัง
อืม อืม
หมายถึงเรื่องมันอาจจะสรุปได้ภายในเดือน2เดือนนี้
นี่เห็นไหมเขา
แล้วก็เรื่องมันก็จะจบไปก็ไม่ต้องคิดมาก
เฮ้ยเรื่องอะไรวะอยากรู้แล้วล่ะตอนเนี้ย
เอาเรื่องอะไร
อ๋
จะสรุปได้ในเดือน2 เดือนนี้
อที่ว่าชายหนุ่มคนนึงไป
อะไรอย่างนี้
อ๋อ พี่ได้ดูว่า
อย่าปฏิเสธเพราะว่าปฏิเสธแล้วเดี๋ยวมันไม่จบ
อ๋อ
ต้องปล่อย ต้องปล่อย
ที่เหมือนเป็นมือที่โอ้โหอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ปล่อยปล่อยปล่อยไป
พี่จะ รอภายใน 2 เดือนนี้พี่จะรอ
ปล่อย เดี๋ยวเคลียร์เดี๋ยวเคลียร์เดี๋ยวเคลียร์
แต่ตัวแม่ไม่มีข่าวเฉาแล้วนะ
จบไปแล้ว
ส่วน
อาจจะได้ข่าวว่าไปทำบุญอะไรกันไม่ใช่เหรอ
จบไปแล้ว
ไอ้แต่ผู้ชายเขา
เอามาน้องบอยน้องบอยน้องบอยตอบว่าราศี
น้องมิล
ทางโน้นเลย
อันนี้
น้องมิ้นครับตอนฟังกรุณาลืมตาด้วย
อันนี้ยังไงลูก
ก็คือว่าคิดว่าช่วงนี้เนี่ยเหมือนหนังเขาเพิ่งโด่งดังไปอะไรเงี้ยคือคำว่าข่าวเช้าเนี่ยมันอาจจะตามมากับไอ้ความดังของตัวเองด้วย
ก็เลยดูจากงานนะเอาที่ตามงานน้องมิ้น
ไม่คิดว่าเป็นเรา
ค่ะ
นะเอามาแก้มบุ๋มเอาแก้มบุ๋มตอบว่าราศี
ครับผม ราศี
พิจิกค่ะแก้มบุ๋มเอง
พิจิกแก้มบุ๋มเอง ทำไมอ่ะ
ไม่กล้าว่าคนอื่นแน่เลยอ่ะใช่ไหม
ถูกค่ะ ไม่แต่ว่าหนูก็เคยดูหมอมาเขาก็บอกว่าอายุประมาณ21 22อาจจะมีข่าวอะไรไม่ดีบ้างเผื่อเป็นตัว
จ้ะ
อ๋อ
เอง
ข่าวไม่ดีเช่นอะไรเดินไปแล้วหกล้มอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่รู้แก้มบุ๋มยังต้องปรึกษาแม่ทุกเรื่องอยู่นะคะก็ระแวงตัวเองไว้เท่านั้นเอง
อ่ะโอเค
นะเอามานาตาลีค่ะตอบว่าราศี
อ้าว กรกฎ
กรกฎไม่กล้าว่าใครแน่ๆ
อายะหนูเองยะ
ด้วยไม่ว่าใครด้วยแล้วก็ ด้วยนิสัยปกติเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างพูดตรงบางทีแบบอาจจะไปแบบว่าไม่ถูกใจใครอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะทำให้แบบว่ามีเรื่องอะไรที่ไม่ดีเกิดจากตัวเราเองอะไรเงี้ยค่ะอาจจะไปแบบกระทบกระทั่งใครที่เขาโดยที่เราก็ไม่ได้ตั้งใจอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
เจ็บพร้อม เฮ้ยใครเอายาอะไรให้เขากิน พร้อม
หนึ่ง
ถ้าหนูตอบแล้วเป็นชื่อชาวบ้านอย่าโกรธนะเขาไม่ได้ตั้งใจว่านะ
แต่ว่าราศี
ราศี
พฤษภค่ะสายป่านไม่ได้ว่านะ
พฤษภ น้องสายป่านนะครับ
ใช่มันมีเหตุผลสายป่านต้องฟังเรา
นี่ไง
เรามองแล้วเนี่ยคือเรื่องข่าวเช้าเนี่ยโอเคถูกต้องว่ามันอาจจะต้องเป็นกรณีในแนวชู้สาวสาวป่านอย่างเด็กลูกอายุน้อยน้อยอย่างเงี้ยมันน่าจะมีหนุ่มๆเข้ามาจีบเยอะต้องแม้มันก็มีโอกาสมากที่เขาจะแบบ
เฮ้ยน้ำขิงให้เจ๊เขากินหน่อยนะ
ยากไม่ใช่พี่มดดำกินน้ำขิงทำไม
ยังไม่ต้องการตอนนี้ยังไม่ต้องการน้ำขิงขอพูดก่อนเอาเลยลูก
มันก็เลย
เต็มที่เต็มที่
แน่นอนลูก
แน่นอน
อะไรวะ
อ่ะคิดว่าน่าจะเป็น
ไม่คิดว่าเป็นเราใช่ไหมไม่คิดใช่ไหม
น้องตื่นเต้นเพิ่งเคยมาครั้งแรก
โอเค
เออใช่เอามาดู น้องมิ้นตอบว่าราศี ตัวเองตัวเอง
ทำไมอะครับ
อันนี้ไม่ได้ตั้งใจจะเป็นคนดีหรอกค่ะพี่ แต่คิดว่าก็คือจากที่ดูดวงมาเนี่ยก็คือ ปีนี้เขาบอกว่าดังค่ะ ก็เลยตั้งใจว่า มีทางเดียวคงดังได้คือต้องเฉาแล้วล่ะ
อ่ะตอบตัวเอง
ตอบตัวเองไปค่ะ
มาถึงราศี
ใจค่ะ
ใจ
ค่ะจะแต่ว่าราศี พฤษภค่ะสายป่านด้วยขอบคุณค่ะ
ต้องขอโทษนะคะ แต่ว่าเมื่อเช้าเพิ่งฟังข่าว
ว่า
หนึ่งรายการทางวิทยุ
เขาพูดเรื่องอะไร
พูดเรื่องน้องสายป่านนี่แหละค่ะ
จริงเหรอ
คำว่าข่าวเฉาไม่ได้หมายความว่าเฉาทางชู้สาวอย่างเดียวก็ได้เฉากับคู่กรณีอาจจะเป็นชาย เป็นหญิง หรืออาจจะเป็นฉิงก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมคะ
ทุกอย่างเฉาได้หมดรู้เรื่องคนอื่นเยอะนะเนี่ยคนนี้เขาอัปเดตอ่ะสายป่านบ้างดีกว่าค่ะสายป่านตอบว่าราศี พฤษภ
เพราะเหตุการณ์นี้หรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะคือว่าสังเกตจากที่พี่เขายอมรับกันว่าตัวเองก็มีบ้างแต่มีของป่าเนี่ย กี่ข่าวกี่ข่าวขึ้นหน้าหนึ่งทุกข่าวเลยค่ะอย่างเงี้ยก็เลยแบบคิดว่าตัวเองอ่ะเช้าสุดแล้ว
ไม่ต้องไปใส่มาถึงตัวแม่อีกหนึ่งท่านนะครับผม ตอบว่าราศี
มีนค่ะน้องไอซ์ค่ะ
ต้องบอกว่าอันนี้ไม่ใช่เลวร้ายนะคะ คือไอเขาเป็นคนมีเสน่ห์ คือเราเป็นผู้หญิงเรายังชอบเลยผู้ชายก็ต้องชอบอะค่ะ แล้วก็คิดว่าผู้ชายที่เข้ามาอาจจะทำปัญหาให้เขาได้อาจจะสร้าง
ก็เคยคิดว่าราศี
ก็เลยเป็นไอเพราะเขามีเสน่ห์
เอาละ
อ่ะเชิญฟัน
ฟันทิศราศีที่ในช่วงนี้มีเกณฑ์จะตกเป็นข่าวเฉาคือราศี เมษครับ
อย่าตกใจเพราะข่าวเช้านี้จะเป็นเรื่องที่ ร้ายกายดีครับเพราะว่าเช้าและมีโชคลาภในมุมทางโหราศาสตร์นั้นมีมุมที่ปรากฏชัดเจนว่าคุณที่เกิดในราศีเมษมีดาวประจำตัวคือดาวอังคาร ในทางโหราศาสตร์นั้นตั้งแต่วันที่ 25 มีนาคมที่ผ่านมา ดาวประจำตัวโคจรอยู่ในมุมเสื่อมเป็นนิจในทางโหราศาสตร์หมดแรงอ่อนกำลังสัพพเคราะห์สัพพกรรมต่างๆจะรุมเร้าให้เกิด ความน้อยเนื้อต่ำใจหรือเกิดการดูถูกดูหมิ่นหรือมีเหตุให้เสื่อมเสียชื่อเสียงประการที่1ประการที่2ดาวราหูโคจรอยู่ในภพสุภะราหูคือความหมองมัวข่าวเฉาหรือเรื่องที่เป็นเรื่องมอมเมามัวเมาทั้งโดยตรงหรือทางอ้อมทั้งที่จริงและไม่จริงปรากฏอยู่ในเรือนของคนเกิดราศีเมษและประการสำคัญปลายมีนาจะมีเรื่องของเฉาเรื่องคู่รักคนรักแต่พอเข้าเมษายนปั๊บ ดาวการเงินมาทับจุดเกิดอาจจะมีข่าวเฉาเรื่องถูกโกงเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องธุรกิจปรากฏซ้อนเลยครับแปลว่าเฉาครั้งนี้ทั้งเรื่องเงินเรื่องทรัพย์สินเรื่องความรักเป็นไปได้ทั้งนั้นและเรื่องในครั้งนี้จะนำไปสู่โชคลาภเพราะดาวเจ้าเรือนแห่งความสำเร็จหรือชื่อเสียงนั้นที่เฉานั้นไปเป็นลาภะ ในราศีกุมดังนั้นในมุมทางโหราศาสตร์ที่ว่ามานี้จึงมีบทสรุปแบบฟันธงที่ว่า ชาวราศีเมษในช่วงนี้ มีเกณฑ์จะตกเป็นข่าวเฉาฟันธงครับ
ยอมรับข่าวเฉา
อ้าวชาวราศีเมษทั้งหลายไม่ต้องตกใจนะคะ
ค่ะ
จากร้ายจะกลายเป็นดีแต่
กลายเป็นดีนะ
ต้อง
ไม่รู้วันไหน
สักวันมันจะต้องดีแน่นอนจิ๊บเชื่ออย่างนั้น
แต่อยู่ที่ว่าเราจะรับมือยังไงอย่างของจิ๊บเองก็เจอข่าวแรงมาในช่วงตอนวันที่หนูรับปริญญาถูกป้า
โอ้ใช
กับผมทรง่นั้นเนี่ยอ่ะหนูรู้สึกยังไงวันนั้นพอรู้
ไหวไหม
ก็จริงๆเราก็โอเคแล้วคือพอมานั่งกลับมานั่งย้อนดูอย่างเงี้ยก็คือรู้สึกว่าแบบ บางทีเราทำอะไรอย่างเงี้ยเรานึกแต่ว่าตัวเราอะไรเงี้ยเราลืมดูว่าเราเป็นคนของสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีเราทำอะไรเราก็ควรที่จะเป็นแบบอย่างที่ดีให้สังคมบ้าง
ถ้าอย่างนั้นถ้าเจอเรื่องเฉาๆแบบนี้อีกจะรับมือยังไง
เฉยๆแล้วค่ะหนักๆหนูก็เจอมาแล้วโดนด่าทั่วประเทศเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้หนูก็เฉยๆแล้ว หนูก็ชินแล้วค่ะ
แล้วได้กำลังใจจากใครบ้างเวลาเราเจอเรื่องหนักๆ
ก็ที่บ้านนะคะคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เพื่อนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างน้อยเขาก็คือเขารู้ว่าเราทำอะไรเขารู้ว่าเราเป็นยังไงเขารู้ว่าเราเป็น เขาเรียกว่าอะไรเดีย
เขารู้ว่าเราติ๊งตอง
เขารู้ว่าอะไรยังไงเราคิดยังไงเขาก็เลยแบบโอเคกับเรา
เห็นไหมอย่างน้อยในคนในครอบครัวก็เป็นจุดศูนย์รวมของกำลังใจของเราทุกคน
หรือจะมีข่าวเฉากับแฟนทอมอะไรนี้ป่ะ
เขาเลิกเฉาแล้วเขาเบื่อแล้วนักข่าวเขาไม่เล่นแล้ว
อ๋อเหรอ อ๋อ จริงป่ะ ไม่
จริง
เฉยๆไปแล้วเหรอ
ใช
ว่าไม่หนุกเลย
่ นี่ก็กะหาอยู่
ไม่งั้นปรึกษาตัวแม่ด้านหลัง
บ้า เมื่อกี้เขานั่งเมากันเขาบอกว่าเขาเฉากันนะเขาบอกว่าบางคนไม่เห็นรู้จักเลยอยู่ดีก็นักข่าวก็จับชื่อมาคู่กันละ งานเข้าเลยเขาบ่นกันอยู่สองคน
นี่
เพื่อไม่ให้งานเข้านะคะอาจารย์ลิงค่ะทางด้านนู้นค่ะ
ครับผม
หมอลักษณ์ได้ฝากวัตถุมงคลเป็นอะไรบ้างคะอาจารย์ลิง
นี่ฮะเป็นเทพพระราหูที่ป้องกันภัยอยู่แล้วนะครับแล้วก็น้ำมนต์เสาห้ามหาเศรษฐีวัดไตรมิตร
ค่ะ ไตรมิตร
นี่ มอบให้ไปด้วยเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
นะคะเอาโชคดีค่ะ
ครับผ
โชคดี
ม
เดี๋ยวเราไปแบ่งกันเราราศีเมษเหมือนกัน
ค่ะ
ไม่ต้องมาแบ่งพี่ไม่ต้องมาแบ่ง
ทำไมอ่ะ
เพราะพี่เป็นราศีเมษที่โชคดีไม่ต้องมายุ่งกับพี่
สำหรับข้อนี้ถูกไปหนึ่งท่านก็คือน้องไอซ์นะคะ
ครับผม น้องไอซ์คนเดียวเลย
จริงๆราศีเมษเนี่ยช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษแต่ยังไงก็แล้วแต่เมื่อร้ายแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีดี
เป็นธรรมดา
เป็นธรรมดานะคะแต่ว่าในช่วงหน้าสิคะคุณผู้ชมขาจะร้ายขึ้นกว่าเดิมหรือว่าจะร้ายกลายเป็นดีช่วงหน้าสักครู่ค่ะ
ใช่ครับ สักครู่ครับ